สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอาเซียนศึกษาค่ะ โดยความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอาเซียนศึกษามีดังนี้ค่ะ ความเป็นมาของอาเซียน จุดประสงค์ของการก่อตั้งอาเซียน และประเทศในกลุ่มสมาชิกอาเซียน
ความเป็นมาของอาเซียนนะครับ โดยอาเซียนนะครับมีต้นแบบนะครับมาจากสมาคม เอ เอส เอ นะครับหรือว่าสมาคมอาสานะครับ โดยมีการจัดตั้งขึ้นทั้งหมด สาม ประเทศนะครับ ได้แก่ หนึ่ง มาเลเซีย สอง ฟิลิปปินส์ และ สาม ประเทศไทยครับ โดยสมาชิกอาสานี้นะครับเกิดขึ้นในปีพศสองพันสี่ นะครับ โดยมีจุดประสงค์ของการก่อตั้งสมาคมนะครับ เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศสมาชิกนะครับ แต่กลับเกิดข้อพิพาทระหว่างประเทศในสมาชิกนะครับ ซึ่งทำให้จึงทำให้เกิดการยุติความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิกในสมาคมอาสาในปีพศสองพันห้าร้อยเก้า และเกิดการทดแทนขึ้นของสมาคมอาเซียนในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ส่งผลให้เกิดสมาคมอาเซียนขึ้นมาแทนที่สมาคมอาสาขึ้นในเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยสิบ โดยมีประเทศสมาชิกเข้าร่วมทั้งหมด ห้า ประเทศได้แก่ หนึ่ง อินโดนีเซีย สอง มาเลเซีย สาม ฟิลิปปินส์ สี่ สิงคโปร์ และ ห้า ประเทศไทย หลังจากการก่อตั้งอาเซียนนะครับ ได้มีประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ขอเข้าร่วมเป็นสมาชิกได้แก่ หนึ่ง ประเทศบรูไน สอง ประเทศเวียดนาม สาม ประเทศลาว สี่ พม่า และ ห้า กัมพูชา และนี่คือการสรุปช่วงเวลาความเป็นมาของอาเซียนครับ
ต่อมานะคะ ตราสัญลักษณ์ของประชาคมอาเซียน ซึ่งจะมีรูปรวงข้าวสิบต้นมัดรวมกัน นั่นหมายถึงการร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกันในกลุ่มสมาชิกอาเซียนสิบประเทศ และมีสีที่บ่งบอกความหมายดังนี้ หนึ่ง สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง สอง สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สาม สีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ และสี่ สีน้ำเงินหมายถึงสันติภาพและความมั่นคง จุดประสงค์ของการก่อตั้งอาเซียนนะคะ ซึ่งจะมีวัตถุประสงค์หลักๆดังนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการก่อตั้งอาเซียนก็เพื่อส่งเสริมความเข้าใจอันดีต่อกันระหว่างประเทศในภูมิภาค ธำรงไว้ซึ่งสันติภาพเสถียรภาพ และความมั่นคงทางด้านการเมือง สร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาสังคมและวัฒนธรรมการกินดีอยู่ดีของประชาชน บนพื้นฐานของความเสมอภาค และผลประโยชน์ร่วมกันของประเทศสมาชิก สามเสาหลักอาเซียนนะคะ จะประกอบไปด้วยเสาที่หนึ่ง ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียน ในด้านนี้มีเป้าหมายสำคัญคือการส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ต่อมาเสาที่สอง ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ในด้านนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาสังคมที่ส่งผลกระทบ ในระดับภูมิภาค เพื่อพัฒนาและเสริมสร้างสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชากรในภูมิภาคให้ดีขึ้น และต่อมานะคะ เสาหลักที่สาม ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในด้านนี้จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะนำไปสู่การรวมตัวทางเศรษฐกิจของประเทศในภูมิภาคอาเซียน
ต่อมานะครับ กลุ่มประเทศในสมาชิกอาเซียนมีทั้งหมด สิบ ประเทศดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประเทศบรูไน สอง ประเทศกัมพูชา สาม ประเทศอินโดนีเซีย สี่ ประเทศลาว ห้า ประเทศมาเลเซีย หก ประเทศฟิลิปปินส์ เจ็ด ประเทศสิงคโปร์ แปด ประเทศไทย เก้า ประเทศเวียดนาม และ สิบ ประเทศพม่า
และภาพนี้นะคะเป็นภาพแสดงที่ตั้งของกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
และนอกจากนี้ยังมีประเทศที่ขอเข้าร่วมกับอาเซียน โดยเราจะเรียกว่าอาเซียนบวก โดยจะมีอาเซียนบวกสามได้แก่ หนึ่ง จีน สอง ญี่ปุ่น สาม เกาหลี และอาเซียนบวกหกได้แก่ อินเดีย ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์
สำหรับคลิปวิดีโอให้ความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับอาเซียนนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ